แล้วครับผม โหรเก่งกาจจงใจพระ พบกันนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับเวลา เก้านาฬิกาหรือ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีแล้วแต่สะดวกนะฮะ ในช่วงนี้แหละนะฮะ คือผมพูดคนเดียวอ่ะได้ แต่ถ้าทีมงานเขาไม่พร้อม <laughs> ผมก็พูดไม่ได้ ครับวันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ครับ วันศุกร์ที่ห้ากันยายนสองพันห้าร้อยสิบแปดนะฮะ ดูแลวอย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ กดถูกใจกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ คือวันนี้เนี่ยมีเรื่องจะพูดเยอะนะ แต่ผมเห็นแล้วว่า มันเป็นวัน เอ่อใกล้คลาด ใกล้คลาด หมายความว่าจะเกิดจันทคราสวันที่แปด กันยานี่แหละครับ ตรงกับวันจันทร์ ทีนี้คราดนี่มันไม่เต็มดวงครับ ไม่เต็มดวงนะฮะ มันคลาด มันคลาดจุดที่ ที่ต่างประเทศนะครับ มันก็เลยไม่เต็มดวง เราก็เฉียวเฉียวนะ แต่ที่พ้นคลาดนี่มันมีปัญหานะฮะ คืออะไรสำคัญสำคัญที่เราทำวันวันวัน วันใกล้คลาดเนี่ย ใกล้คลาดก็จะมี ทางโหรก็จะห้ามว่า ห้ามให้เลิกกันนะ ก่อนหน้าหลัง ก่อนหน้าหลังสามวัน อันนี้อันดับแรกนะ อันที่หนึ่งห้ามเลย อันดับสองก็ก่อนหน้าหลังเจ็ดวัน อันดับที่สามก็ก่อนหน้าหลังสิบห้าวัน คือหมายความว่าถ้ามันจำเป็นจะให้เลือกอ่ะ ก็เลือกไอ้เนี่ยก่อนหน้าหลังสิบห้าวัน ถ้ามีความจำเป็นที่ว่ากำหนดงานไว้แล้วเนี่ย เราจะต้องทำนะ ก็ว่ากันไป ก็มันก็จะเบาลงนะ ไอ้คำว่าคราดนี่หมายความว่ามันมืด ไอ้สิ่งที่เราทำไว้เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ แล้วแต่คราด มันจะแรงแค่ไหนนะครับนะ ตอนนี้ก็เลยว่า คนรุ่นใหม่ก็ไม่เคยสนใจ แต่คนที่โหรรุ่นเก่าเนี่ยเขาถือมากนะครับ ไอ้เรื่องคราดเนี่ยนะ เหมือนบ้านเราเนี่ย เอ่อ เดินทางสะดวก รถถนนโอเคไปไหนมาไหนสะดวก พอดี มีรถสิบล้อมาจอดตายอยู่หน้าบ้านเนี่ย เรามีรถก็ออกไม่ได้ เข้าก็ไม่ได้ นี่แหละครับ มันก็ถูกคลาดอ่ะ ทำอะไรให้มันสะดวกกันเนี่ย อุปมาอุปมายกให้ฟังนี่นะฮะ นี่แหละ ฉะนั้นวันนี้เนี่ยมันมีหลายเรื่องนะฮะ เป็นวันเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบสองนะ อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะ แล้วก็รอดูแล้วกันฮะ ก็ตอนนี้สภาก็เริ่มเปิดแล้ว ผมก็ไม่คุยนะ ไม่คุยว่าเป็นยังไงนะ ดูว่า ใกล้วันคราดเนี่ยมันจะเป็นยังไง นะเป็นยังไงนะฮะ มันจะไม่ราบรื่นไม่สะดวก พูดไปก็เท่ากับว่าเราจะไป ไปอะไรเขาหรือเปล่าเอาว่า เอากันสบายๆนะครับ ฉะนั้นชะตาฟ้าเนี่ยเหนือคนลิขิตที่ผมพูด พาดหัววันนี้มันมีอย่างเงี้ย คือฟ้าเขากำหนดไว้แล้วจะต้องเป็นอย่างนี้ตามอิทธิพลดาวนะมันจะโคจรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วเนี่ย คนเราจะฝืนฟ้า หมายถึงว่า เหมือนกับว่า ลมกำลังแรงมาพายุมานี่นะ เราจึงออกทะเลออกเรือไปเนี่ยไปยังไง ตายทั้งลำไหม เหมือนกันแหละครับนะเหมือนกันนะ ฉะนั้นว่าอะไรที่มันไม่ดีทางธรรมชาติเนี่ย ที่เราคุมไม่ได้เนี่ยเขาไม่ทำ ครับ ฉะนั้นจันทคราสวันที่แปดนี่นะครับนะ ก็ดาวจันทร์เนี่ยอยู่ในราศีกุมร่วมกับ ราหูนะครับ แล้วก็เล็งกับอาทิตย์นะหนึ่งสี่ คือมันจะคาดได้ก็คือ อาทิตย์ บังนะบัง บังแสงถูกโลกบัง หรือว่า จันทร์นะจันทร์จันทร์มามามาบังแสงอาทิตย์เขาเรียกว่าจันทคราสนะครับนะเนี่ย มันก็อย่างนี้แหละครับ อะไรจะเกิดขึ้นก็ต้องรอดูกันไปนะครับนะว่า สิ่งที่เราทำนั้นมันอยู่ตรงไหน วันนี้ก็ มีหลายเรื่องนะฮะสำคัญสำคัญ โดยเฉพาะทักษิณก็หนีคราดหรือเปล่าไม่รู้นะ เดินทางออกนอกประเทศเมื่อคืนนี้นะฮะโอ้โหเป็นข่าว คนติดตามกันเยอะนะครับนะฮะ ก็อาจจะหลบคราดก็ได้นะ ตอนนี้จะไปสิงคโปร์ก็กลายเป็นไปดูไบ ก็โอเคนะนะคนมีเครื่องบินส่วนตัวนี้ไม่ธรรมดานะ เออ ต้องระดับเศรษฐีมหาเศรษฐีเงินมหาศาลนะ คือไปไหนเนี่ยมันโอ้โห นั่งรถส่วนตัวก็ว่าไปอย่างนะนี่นั่งเครื่องบินเลยนะ บนฟ้านะฮะอีกหน่อยต้องมี เรือดำน้ำสักลำนะฮะไปไปทางทะเล เออน่าจะดีนะน่าจะดีนะ สมัยหน้าเนี่ยมันจะต้องไปทางน้ำกันละนะ ไปทางฟ้าคนเห็นนะไปทางน้ำไม่คนไม่เห็น เอาว่าไง คุณปื๊ดแหมวันนี้มาเงียบเลยนะ
วัดรับประทาน
วัดไม่เป็นไรเราก็อำเภอสิ
แล้วไม่อ่านบิลที่ปริ้นให้เหรอ
<laughs> มันมันไม่มีประโยชน์อะไรนายกเขาจะเรื่องเนี่ย เป็นพิธีขั้นตอนของเขาอะเราไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเขาเลย
อะไรเหรอ
เราจะสำเร็จหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> วันนี้ได้ข่าวว่าอะไรนะ ท่านวันนอร์ไม่อยู่อ่ะประธาน
แววแววมาอย่างนั้น
แว่วแววมาเลย
อ่า
ข่าวมันเยอะเหลือเกินนะ ผมไม่กล้าดูนะในเด็กเออ <laughs> มันมีทั้งข่าวจริงข่าวหลอกข่าวลวงอะนะ
อ้าว ก็เกิดคลาดมันก็ต้องข่าวลวงอยู่แล้ว
เออ <laughs> ผมเป็นคน เขาเรียกว่าคน low class แหละนะ เป็นไง
เขาก็แค่บอกว่าลุ้นนายกคนที่สามสิบสองอนุทินแบเบอร์ชัยเกษมลุ้นพลิกนรก
เออ <laughs> เธอนี่รู้สึกจะเป็นคนรุ่นใหม่ที่ติดตามดีนะ นะ
เออเวลาเข้าส้วมไม่ได้ทำอะไรก็เปิดดูไง
อ๋อเหรอ ไปดูในส้วม
เออ
แหมจริงๆเลย ไม่มีกลิ่นเลย
แล้วเขาเขาเขาเปิดกุอนุทินด้วยนะ
<laughs> เหรอ
ทะลุ สี่จุดสี่ พันล้าน
โอ้โห เปิด เปิด เปิดสมบัติเหรอ
เปิดกลุเปิดกลุ
อ๋อเหรอ
เออ
ไอ้เขารวยอยู่แล้ว พ่อเขาก็รวย ตระกูลนี้รวยอยู่แล้ว เป็นนักธุรกิจอะนะ รับเหมาก่อสร้าง เออ โดยเฉพาะก่อสร้างนี่ก็เราไปเป็นหมื่นล้านแล้ว สร้างสภา สปายะเนี่ย
มีคนสวัสดีมาคุณจุ๊บสวัสดีครับ
ว่าไง
มีคนถามด้วยว่าอาจารย์ทักษิณจะกลับมาไหมคะ
กลับ กลับครับ ไม่ต้องห่วงกลับครับ เขา เขา เขาแหมผมว่าพวกนี้นะ เขาไม่ถอยหรอก เดี๋ยวเขาไม่ถอยหรอก มันไม่ใช่เรื่องใหญ่นะ เรื่องที่วันที่เก้าเนี่ยนะ เออ
ต่อไปคุณรุจิการสวัสดีมีความสุขวันศุกร์สีฟ้าค่ะแอดมินและแฟนรายการทุกท่าน
ครับ
วันนี้จั่วหัวข้อเรื่องหนูเชื่อว่าส่วนหนึ่งเป็นชะตาลิขิตฟ้าและการกระทำของเราก็ด้วยทำดีได้ดีทำชั่วต้องได้ชั่วแน่นอนค่ะ
คือมันอย่างนี้นะ คือถ้าช่วงเนี้ยดาวมันไม่ดีนะ ฟ้าลิขิตไว้เนี่ยนะ ถ้าเราไปทำไม่ดีปั๊บ มันจะเกิดผลแรง เราก็ทำดีสิครับ ทำดีไว้เลยนะครับนะ มันก็จะลดความไม่ดีลง เนี่ยเนี่ยสำคัญมาก ฉะนั้นพระพุทธเจ้าถึงได้สอนเนี่ย ให้ทำบุญทำทาน เอ่อ ทำอะไรที่มันดี มีประโยชน์ แล้วก็ไม่ทำอะไรที่ผิดศีลธรรมนะครับ ตรงนี้แหละ คนไม่ฟังแล้วครับ เวลา แหม วันนี้ ไอ้ ไอ้โจรจะขึ้นปล้นนะครับ มันมีโอกาสแล้วเนี่ย แล้วคนไม่อยู่ เนี่ย เขาก็ทำ ทำแล้วเป็นไง เดี๋ยวก็ติดคุกไปสิครับ ถูกจับไปสิครับ วันไม่ดีอะนะ วันไม่ดี
คุณรุจิการถามมาต่อ
อะไร
เหมือนกับปลูกถั่วได้ถั่วปลูกงาได้งานะคะอาจารย์
อ๋อ แน่นอนอยู่แล้ว เออ ถ้าปลูกถั่วได้งา ปลูกงาได้ถั่วนี่มันจะผิด ผิดเขาเรียกว่า เอ่อ อัปรีจังไรกาลกินีครับนะ ไม่ได้ ไม่ได้นะ ไม่ได้
อะไรเหตุทำเช่นไรผลย่อมเป็นเช่นนั้นนะคะอาจารย์
ก็ใช่อะสิ ทุกอย่างและทุกคนผมว่านะ ที่ติดตามรายการเนี่ย เป็นคนที่มีความคิด มีความอ่านนะ มีหลักการคิด มีการยึดติดต่างๆนี่นะ ถูกต้องครับ แต่ถ้าเวลาผมจะพูดอะไรเนี่ย ถ้าพูดแล้วไม่มีหลักการ ไม่มีเหตุผลนะครับนะ คนก็ไม่ติดตามแล้วครับนะ มันต้องมีเหตุผล
อันนี้หนูอ่านได้ปะเนี่ย
แล้ว ได้อะไรอ่านไปเลย
คุณเบลสวัสดีค่ะอนุทินบริหารประเทศ ก็จนทั้งโจรทั้งขี้โกงค่ะอาจารย์เก่ง
ก็ก็ดีไง
กาจ
คนโกงก็จะได้รุ่งเรืองไง
แล้วอาจารย์ว่าใครจะได้ระหว่างชัยเกษมกับไอ้อนุทินไอ้โจร
คือผมผมเอาเอาเอาตามความที่ผมนะดูจากดาวนะ แล้วไม่เข้าใครเพราะไม่รู้จักนะไม่ได้เคยคุยไม่รู้จักกันนะ เอ่อถ้าดูจากดาว แล้วก็เลขนะวันที่เลขสามสิบสองนี่นะ เป็นเลขผู้สูงอายุครับนะ คนที่จะได้น่าจะเป็นอาจารย์ชัยเกษมกับนะ ผมบอกแล้วว่าอนุทินไม่ได้อนุทินไม่ได้ก็ไม่รู้นะพูดมาหลายครั้งแล้วนะ ก็ไม่อยากไปซ้ำเติมอะไรเขานะครับเขาก็ฝันเต็มที่อะนะ
เขาถามต่อ
ว่า
สร้างสะพานสภาสองหมื่นล้านรวยจน และนิพันใส่หัวนะเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ขี้โกงขายชาติขายบ้านขายเมืองไม่อยากได้โจรมา บริหารบ้านเมืองเรา
คือสภาเนี่ยยังไม่จบนะ ทำไม่เสร็จนะเนี่ย เฮ้ย เออสิบปีมันไม่เสร็จนะ แล้วก็บานเบิกครับนะฮะงบอ่ะ เขาก็เขาก็อนุมัติเองอะไรเองนั่นแหละเนี่ยถึงบอกไง กินบ้านกินเมืองไม่ได้นะ อันนี้พระสยามเทวาธิราชนี่โอ้ย ท่านบันทึกไว้ท่านดูอยู่ทำไป เดี๋ยวก็ตามเช็คบินทีหลังนะครับครับ
คนต่อไป วันนี้ขอแม่แม่เลยที่ผลโหวตวันนี้
ขออะไร
น่าจะแม่นแม่นมั้ง
เอาแม่นๆทำไม
น่าจะขอผลโหวตแม่นแม่นอย่างนี้มั้ง
วันนี้มันก็บอกแล้วว่าวันไม่ดีไง
มันไม่แม่นหรอก
จันจันทคราสนี่นะ มันบิดเบี้ยวอ่ะนะ เออ
ถ้าลุงคนนั้นไม่เข้าสภานี่ใครจะกล้าตัดสิน
ใครไม่เข้า
ลุงวันนอนะมีข่าวแว่วๆนะ
คือรองประธานยังอยู่
รองประธานไม่ได้มีอำนาจอะไรที่จะตัดสินได้ขนาดนั้น
<laughs> ไอ้จะพูดเหมือนใครนะเนี่ยเอ้ยไอ้พูด
มันพูดปกติไม่ได้จมูกมันตัน
เออพูดดีพูดดีไอ้พูดลีลานี่ดีใช้ได้เลยใช้ได้เลยนะไปเรียนเสียงใครมาเนี่ย
ถ้าถ้าทำเสียงเล็กเสียงน้อยมันจะพูดสบายกว่า
เออ
ถ้าพูดปกติเสียงมันขึ้นจมูก
แต่ถ้าเสียงเมื่อกี้ดีนะ <laughs> เสียงกวนดีนะฮะ คือ ก็ยุบสภาไง ปิดประชุม ถ้าเลือกไม่ได้ก็เลื่อนไปก็ไม่มีปัญหาครับยังเลื่อนได้อยู่นะ
มันก็ต้องเลื่อนอยู่แล้ว
ก็เลื่อนไปเลื่อนไป ก็ดีนะถ้าเลื่อนคลาดแต่ว่าเดือนนี้คลาดทั้งเดือนนะ วันที่แปดนะ แล้วก็วันที่ยี่สิบสองนี่สุริยะคราสนั่นหนักกว่านะเออ ฉะนั้นเดือนนี้ผมว่าไม่ทำอะไรไง นะอย่าทำอะไรที่เป็นเอ่อเป็นผลบวกนะไม่เอาถ้าหวังผลบวกอะเดือนนี้ไม่ดี
จันทรุปราคาเต็มดวงก็เป็นสัญญาณของการเปิดโปงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ที่มาพร้อมกับความวุ่นวายใจ แต่มันก็เป็นโอกาสให้คนมีสติได้เริ่มต้นใหม่ๆปล่อยวางสิ่งเก่านะจ๊ะ
โอ้โห เดี๋ยวนี้หมอพรต้องเรียกหมอพรนะมา
ไม่เรียกอีปื๊ดอ่ะ
มาผมยกให้เป็นหมอแล้วไง <laughs> ปืนมันยกระดับแล้วทีนี้มันยกระดับแล้วนะ <laughs> เออ ไม่ธรรมดานะ เธอเรียนรู้เร็วมากจากจาก เอ ไอ จากอะไรต่างๆ เออ
อ่ะเป็นคนชอบ
นะ
อ่า
เวลามีอะไรติดขัดไม่ไม่ถามผมเลยทีนี้ไปถามเอ
เอา
ไอ
เอ ไอ นี่เพื่อนสนิทเลยนะ
เออ
เขาได้ผู้จัดการส่วนตัว
เออโอ้โห ผมกลัวคุณเหลือเกินเออ บางอย่างผมไม่รู้ว่าคุณเอามาจากไหนไม่รู้เอ้คุณก็มาตอบได้ เออเก่งจริงๆนะ
อ่าคุณปลาทองบอกว่าหนูมันมีแบ็คใหญ่มากนะอาจารย์มันจะได้อยู่ยาวเลย
เอานะ การเมืองจริงๆนะมันพูดบางทีบางอย่างก็พูดไม่ได้นะ มันทุกอย่างมันมีเบื้องหลังหมดแหละ มันมีแบล็กหมดแหละนะไม่งั้นมัน เออ มันอะไรไม่ได้ครับนะ
อ้าวแต่ลุงภูมิพูดนะลุงภูมิบอกว่าถ้าอนุทินได้เป็นนายกนะ
ผม เออ
เขากระโดงสวหัวสวเลยเงียบเลยนะ
ก็มันทำมันก็มันทุกทีไปแล้วมัน ถึงต้องเล่นการเมืองไง เพื่อจะฮุบที่แผ่นดินไง
อ่า
คนโกงกันอย่างนี้แหละเพื่อเอาไปปิดกั้นไง เอากฎหมายเบี่ยงเบน
อ่า
ตั้งกันในในชายชิดชอบแล้ว ถึงวันนี้ยังยึดไม่ได้เลย
ตอนนี้หนูสงสารด้อมส้มนะ
ทำไมด้อมส้ม
อ้าว ก็แย่ขาไปทางไหนก็เหมือนแบบ กูไม่ได้ทำอะไรเลยทำไมโยนความผิดมาให้กูเนี่ย
ผมจะบอกให้ฟังเนี่ย พรรคส้มเนี่ยนะ มันจะล่มสลายในยุคของณัฐพงศ์ มันชื่อเท่งไง มันจะลอยเท่ง
เท้งเท้ง
เท่งลอยเท่งเต้งไง
อ๋อเหรอ
เออเพราะมันดวงไม่ถึง
อ๋อ อ่า
แล้วดวงดวงมันเนี่ยเนี่ยมันจะทำให้พรรคล่ม
แล้วต้องรอพิธากลับมาหรือไงโอ้โหตั้งกี่ปีเนาะ
พิธาไอ้จะมากลับมาก่อน
หายไปสิบปีตอนนี้นับไปกี่ปี
ธนาธรกลับมาก่อน
ธนาธรกลับมา
มาจะมาก่อนพิธาเห็นไหม
อ่า อันนี้หัวหน้าพรรคของจริง
ของจริง
อ่า
เดี๋ยวก็อาจจะยุบพรรคอีกแหละนะ
อ่าคนต่อไปคุณเบลบอกว่า ดอกสะแบกงามใจที่บุรีรัมย์ไงคะ
ดอกตะแบกไง
ดอกสะแบง
ตะแบงตะแบกก็แบกแบง
<laughs> งานนี้ถึงเกิดเหตุการณ์บ้านเมืองปั่นป่วน คุณอะไรก็ไม่รู้บอกเท่งทึง
ถึง <laughs>
<laughs>
นี่เราจะบอกให้ฟังนะ ประเทศไทยเนี่ยผมดูไว้แล้ว มันจะเข้าสู่ยุคศรีวิไลดีนะ เนี่ยเนี่ยต้องผ่านตรงนี้ไป หลัง หลัง เจ็ดสาม อะ หลัง เจ็ดสาม สงครามโลกแล้วนะ
อืม
แล้วมันจะร้างหมดเลย แล้วคนรุ่นนี้ก็จะหายไปหมดนะครับนะ คนรุ่นใหม่มันจะไม่เอาแล้วนะ จะไม่เอา ก็อดทนไปหน่อยครับนะ ก็ไม่เป็นไร ประเทศไทยเราอยู่ได้ครับ ยังอยู่ได้นะ
คุณเบลบอกสำเนาไม่โยนยังไงจะยกมือให้จนมาให้จนมาบริหารบ้านเมืองเป็นคนเอาปีโจรปืนโจรมายิงประชาชนเจ็ดสิบล้านคนค่ะเออบางทีอีเปิ้ลก็อ่านหนังสือไม่ค่อยแตกนะ
<chuckles> เหรอ
เออ
มันจบ ป. สี่ แล้วเหรอ เออ ผมยังสงสัยนะ
<laughs> ไม่ใช่มันมีคือที่เขาส่งมามันมีสติกเกอร์กั้นหนูก็เลยอ่านไม่ค่อยออก
ไม่นะ ปกติเธอเป็นคนไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือ
<laughs>
ชอบดูการ์ตูน ดูภาพอะไรต่าง ๆ เล่น ๆ เนี่ย มันก็เลยอ่านภาษาไทยไม่แตกฉาน เออ ถ้าเก่งไอที เออ ก็รู้อะ บางทีใช้ไอ้เธอเขียนมาเนี่ย เราจะต้องแกะว่านี่เขียนอะไรเนี่ย ฮะ เออ
ภาษาไทยมันยากนะ
เออ ภาษาไทยยาก
<laughs>
มันไม่ยาก เพราะเรารู้แล้ว เพราะตอนเธอเรียนประถมอะนะ เธอหนีภาษาไทย
ไม่นี้ไม่นี้
เออ
ได้ได้ไม่ถึงสี่
เอามาถึง สี่ เว้ย
<laughs> ได้สาม
สิบ
ได้สามจุดห้ามั้ง
สิบ คะแนนนี่นะเออ
เออ อ่ะได้ตั้งหก <laughs> อ่ะแต่หนูเก่งคณิตศาสตร์นะ
เออ คือ เนี่ย คือการคำนวณไง
เออ
ใช่ไหม ผมรู้ว่า ไอ้ที่ ที่ผมตอนเด็กนะ ผมชอบมาก เรื่องเนี้ย เรื่องไอ้ ไอ้เนี่ยชอบมากเลยนะ ถึงจะได้คะแนนน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ นี่นะ
อืม
เออ ภาษาไทยเนี่ย
อืมอ่าคุณเบลบอกหนูทูบบนไม่อยากได้อนุทินเป็นนายกจนทูบหมดบ้านแล้วค่ะอาจารย์
<chuckles> บน บนเหรอ
เออ
ก็ชื่อมันอนุ มันจะเป็นอะไรได้อะ
คุณปาทองฮ่าฮ่าฮ่าภาษาไทยยากแล้วภาษาอะไรง่ายล่ะฮ่าฮ่าฮ่า
<chuckles> <laughs> ภาษาโกง <chuckles> ง่ายมากเลย
<laughs>
พูดหลอกเรื่อยนะ
อืม
อะไร เออ
เขาบอกอะไรสิริมันพิมพ์ผิดค่ะอาจารย์เพื่อไทยเท่านั้นทักษิณจะกลับมาไหม
เพราะอะไรจ๊ะ
เขาถามมา
ว่าเพื่อไทย
ทักษิณจะกลับมาไหม
เพื่อไทยอะ ทำไม?
ไม่ไม่มีคนเขาแซวมาว่าเพื่อไทยเท่านั้นหมายถึงว่าเขาเชียร์เพื่อไทยไงเออ
อ๋อ มันต้องก็ ทุกคนมันมี มีคนชอบทั้งนั้นแหละเพื่อไทย
เออ เออ
เออ ภูมิใจไทยนะ แล้วก็พรรคประชาธิปัตย์หายไป เลย ว่าไหม
เออหายไปไหนอ่ะ
อ้าว ก็รุ่นเก่ามัน ไม่ มัน มันหมดแล้ว เพราะที่เชียร์กันมา
อ๋อ
ตายหมดแล้วไง
โอ้โหใช่ใช้คำว่าตายเลย
<chuckles> อ้าว ก็รุ่นผมอะ แปด แปดสิบแปด แปดสิบ ขึ้นเนี่ย
อืมเออ
ก็ชวนก็ไม่ไหวแล้วไง ใช่เปล่า
เออ
ถ้าสมัยก่อนเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยครับ
เออเขาบอกว่า เด็กยุคใหม่เก่งโซเชียลแต่ไม่ค่อยได้อ่านหนังสือเหมือนสมัยก่อนท่องอาขยานทุกวัน
นี่เธอดูบ้างไอ้นี่ป่ะ
ฮะ
ผมผมดูทุกวันเลยนะเอ่อที่ไอ้อะไรนะราชสำนักอ่ะ
อ่า
โอ้โหออกไปตามป่าตามเขาตามบ้านนอกใช่ไหม
อ่า
นกโรงเรียนที่เขาที่ส่งเสริมนะโอ้ยเก่งมาก
อ่า อ่า
โอ้โหตอนสมัยรัชกาลที่เก้าแล้ว
อ่า
ที่ที่ส่งสอนดาวเทียมสอนนะโอ้ต่อไปอนาคตคนรุ่นใหม่พวกนี้นะครับไม่ต้องห่วง
อืม
เราจะได้พวกนี้มาช่วยกันทำให้ประเทศชาติเจริญครับ
อืมอันนี้มีคนรู้ใจเปิดนะบอกว่า
เออไอ้ปืน
พี่เปิดเก่งเลขศาสตร์ทุกวันที่หนึ่งแอนที่สิบหกค่ะฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs> นึกแล้วไม่น่าล่ะไอ้งวดนี้ก็ถูกอีก
เอ้ยหนูถูกสามหนึ่งสองใบนะ
เออเหรอ
แอปเป่าตังใบหนึ่งแล้วก็มาเจอในกระเป๋าตังอีกใบ
ก็เธอชอบตัวเลขไง
เออ
เธอเลยถูกทุกงวดเนี่ย
ไม่ใช่หนูอ่ะไปขอหวยที่ไหนก็ไม่รู้วันนั้นหนูไม่ได้ฟังอาจารย์
เหรอ
เออหนูอ่ะไปล้วงหายเองเลยแล้วหนูก็บอกไม่เอาละสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เชื่อละเชื่อตัวเองหนูล้วงเองหนูได้หนึ่งสาม
เออ
แล้วแม่บ้านเขาบอกว่านี่มันไม่ออกหรอกหนึ่งสามอ่ะเธอซื้อสามหนึ่งหนูก็เลยเชื่อเขา
อ๋อเหรอเชื่อแม่บ้าน
เชื่อแม่บ้านเออ
แล้วก็ถูกสองใบ
สองใบ
เออเออก็ดีนะ <laughs> ยังยังมียังมีเรียกว่ายังเชื่อนะ
อืม
มีสิ่งยึดเหนี่ยวรู้ไหม
อืมก็คุณเบลบอกว่าอนุทินเป็นนายกสิ่งที่จะได้แก๊งคอเซ็นเตอร์อากัญชาชุบแป้งทอดตรงเขากระโดงห้าศูนย์แปดสามไล่คงบันเทิงและประเทศไทยเรา
ผมยังไม่เข้าใจนะว่าอนุทินเขามีอะไรกับพวกนี้หรือเปล่า
ใครอ่ะ
อย่างไอ้ที่พม่าจำได้ไหม
อ่า
ตอนที่มีคอลเซ็นเตอร์
อ่า
แล้วเขาอยู่มหาดไทยอ่ะ
อ่า
เขาไม่ตัดสายไง
เขาเป็นนี้ไง
อะไร
บุเรงดังร่างดำมันเหมือนเก่งก็สู้กัน
ไม่ไม่ใช่ทำไมไม่ตัดสายปล่อยปล่อยเปิดเปิดไฟให้เขาใช้อ่ะโทรศัพท์อ่ะนะ
เออ
เนี่ยแล้วรีบก็มาอีกมันมาเขมรอีกนะเขา
อืม
เออกัมพูชานี่แหละผมไม่เข้าใจนะเขาเป็นพวกเดียวกับฮุนเซนหรือเปล่ายังไม่รู้นะเออ
คุณ เอส บี คดีชั้นสิบสี่ผลจะเป็นยังไง
มันจบไปแล้ว
มันรอดอยู่แล้วใช่ไหม
เออ
ก็บอกไปแล้วพ่อรอดแต่ลูกไม่รอด
คือมันมันคนว่าคนมันเกลียดเยอะ
อืม
ก็ไม่รู้ว่าคุณเต้าขาวมันแรงๆไว้เรื่อยนะ
อืม
แต่ต้องดูว่าข้อมูลมันมีหรือเปล่า
คุณ
คือคนที่เรามันมันเกลียดนะ
อืม
แล้วก็จะเกลียดตลอดชีวิต
อืม
มันมันแค้นแค้นแค้นฝังหุ่นอะ
อ่า
เห็นไหมแล้วก็เราเกลียดใครเขาเนี่ยแล้วเราด่าเขาทำเขาแล้วเราเราเองก็ไม่เจริญนะ
เพราะเราได้ยินเอง <laughs> มันอยู่ในหัวเราเอง
ผม ผมเห็นว่าที่เนี่ยไอ้พวกที่ไปต่อต้านเนี่ย ลงเลือกตั้งก็ไม่ได้นะ
อืม
เนี่ย มันไม่ใช่ไงมันไม่ใช่ คือประชาชนเขารู้ คนเดี๋ยวนี้มันกินกินข้าวนะไม่ได้กินแกลบ
คุณรุจิกายบอกว่า งวดสิบหกนี้ขอซื้อตามน้องปื๊ดด้วยนะคะ
<laughs> มาแล้ว
โอ้ยปื๊ดฝันทุกวันเลยเด็
<laughs> เออ
<laughs> ก็มีคนบอกว่ารองวดหน้าด้วยนะคะ
<chuckles> ยังมีหลายงวดมีทุกงวด เหลือสองงวดไม่ต้องห่วงอีปื๊ดตัวสอบนะ <chuckles> เออจะตั้งสำนักดีไหม
โอ้ยไม่เอาอะ
<chuckles> ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวลื่นเลย
เหรอ
ใครไปใครมาก็ลื่นโอ้โหเปียกทั้งวัน
อะไรเปียก
ขากทุยทุกวัน
<laughs> เธอเธอขังถุยทำไมเออ
<laughs> เอาเหอะ วันนี้มีท้ายรายการนั้นอ่ะ
<chuckles> อะไร
อืม
เรื่องนายกเหรอ
ใช่เอามีอีกหนึ่งคำถาม
ก็ เออ
สีน้ำเงินเป็นรัฐบาลน่าจะทุนสีเทาบ้านเมืองยาลอยตัว
อะไรลอยตัว
ยา
ยา
อืม
ยาบ้าไง
หนูก็ไม่รู้
<chuckles>
กระชุบแป้งทอดไง แป้งมันมาไง แป้งมันหนุนไง หนุนอนุทินไง
เหรอ
เออ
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 อนุอนุทินมีอนุ
<laughs>
ทินมีแป้งมันเหรอ
เอ้า เสียแป้งไง เสียแป้ง ไม่รู้จักเหรอ
อ๋อเสียแป้งโอ้เสียธรรมนัสเหรอ
เออ นั่นแหละ
อ๋อ ไปแห่แป้งมันเธอดิ
อืม เขากันนี้เขาคุยกันเองแล้ว
เหรอ
เป็นแน่นอนค่ะจะเก่ง
เหรอ
กูไอ้อนุอะไร ไอ้เนวินอนุทินมันมีหุ้นส่วนกับเขมรค่ะ
อ๋อ
ว่าจะวางระบบขายชาติขายแผ่นดิน
เออดูสิยังไม่ลบยังลบไม่จบนะ
เออ
ถ้าสงสัยว่าถ้าเนวิน
โอ้ย หนูกำลังจะบอกว่าพูดให้เจ็บๆเลยนะ ไอ้สภาบ้านเราเนี่ย เหมือนแย่งข้าวหมากันอะ
อะไรนะ
เหมือนแย่งข้าวหมากันกินอะ
ทำไม
เพราะอะไรมั้ยต่างชาติประเทศจีนเขาเปิดแสงยานุภาพทหารเขาเป็นไง แล้วก็มีเสียงหลุดว่า โอ้จะเป็นอมตะแล้วนะ
เออ
เออ จะใช้อวัยวะมนุษย์ทำให้ตัวเองเป็นอมตะ
เหรอ
ลืมปิดไมค์ไง
โอ้โห
ท่านอะไรลืมปิดไมค์อะลิจิตผิงหรืออะไรหนูชื่ออะไรนะ สีจิ้นผิง
ปูตินสีจิ้นผิง
เออ นั่นแหละลืมปิดไมค์คนโหก็แพร่กระจายข่าวกันเลยนะ
โอ้
มนุษย์จะเป็นอมตะแล้ว
เหรอ
เออ
ก็ไอ้พวกนี้ที่ไอ้พวกนี้
อันนี้ยังกัดกันแง่ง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 อยู่เลย
เออเหรอ
เขาไปถึงไหนแล้ว เขาจึงบอกเนี่ย ประเทศด้อยพัฒนามันอย่างนี้นี่เอง
อ๋อแล้วทำยังไงอ่ะ
ฮะ
ช่วยแนะนำหน่อยที่จะจะจะได้ตามไป
เอาระเบิดขี้ไปขว้างสภาได้ไหม
<laughs> เธอเอาระเบิดขี้เหม็นเหม็นขนาดนี้เหม็นพออยู่แล้วนะจะเอาระเบิดขี้มาอีกเลย <chuckles>
มีคนบอกว่า สวัสดีค่ะ เพิ่งจะติดตามรายการอาจารย์ค่ะ อารมณ์ดีนะคะ น่ารัก
คือจริงๆมันมันชอบเสียดสีชอบด่าเหมือนกันนะแต่ก็ยังว่าด่าแบบเบาๆอ่ะนะด่าแบบแบบคนมีน้ำใจอะนะ
อืม อ่ะอีกหนึ่งอันชมอาจารย์มา อาจารย์น่ารักฟังอาจารย์แล้วมีความสุขจังค่ะ
ก็ดูสบายๆไงแล้วเอาเรื่องที่มันเลวร้ายให้กลับกลายเป็นดีไงจะไปเครียดอะไรกันนักหนามันไกลตัวเราเหลือเกินใช่ไหม รัฐบาลใครจะมายังไงปั๊บเราก็ยังกินข้าวทำงานเหมือนเดิม ใช่ไหมเราไม่ได้ดูขึ้นหรือจนลงอ่ะเออจากนั้นก็ ดูกันไปเออ ทำไมเธอยกมืออย่างนี้เลยผมไม่เข้าใจเธอเป็นไรเหรอเออ ยกอ่ะ
ก็แบบหนูเป็นโปรดิวเซอร์บ่อยไง
อ๋อ
คัดคัดไง
อ๋อ ก็คุยเรื่องนี้เดียวนะ
อ่ะ
เรื่องมูลนิธิใช่ไหม
อืม
เออ
มีคนตอกย้ำว่าสรุปทักษิณจะกลับมา
กลับกลับกลับ
อืม
เออ แล้วอะไรอ่ะ
มันมีละ
ไม่มีอ่ะ ถามมาได้เลยนะ ไม่รู้ถามมาเห็นไหม
อืม
วันนี้ก็ขอบคุณครับคุณจัวอภิภูนะ บุญแก้วประภานะครับนะ เอฟ ซี ได้มาร่วม สร้างนะครับ ก็มีพระป่า สร้างสวนฟื้นฟูหนึ่งกองครับงวดที่สอง สามพันบาทครับรวมสองครั้งแล้วครับหกพันบาท ก็ สาธุยินดีในบุญนะครับ คุณสมิทธครับสุทธพินทุ ร่วมทำบุญสร้าง สถานปฏิบัติธรรมพุทธเกษตรธรรมสถาน และอาคารพระราหูนะครับ เดือนกันยาครั้งที่สามสิบเอ็ดนะครับหกร้อยบาท ถวายแด่คุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์ ครบบริวารเจ้าเวรนายกรรมนะครับ และผู้มีพระคุณ ขอ คณะทีมงานอาจารย์มีความสุข ทุกท่านสำเร็จงานใหญ่โดยไวนะครับ ขอบคุณครับสาธุยินดีในบุญนะครับ เอ่อแหนมครูบี้ กับแม่รัศมี สุทธิประภา ฝากบอกอาจารย์ด้วยนะครับว่าวันศุกร์ที่สิบเก้า กันยาหกแปดเนี่ยเวลา เก้านาฬิกา ถึง สิบเอ็ดนาฬิกา ขอเชิญร่วมบริจาคโลหิตกับโรงพยาบาล สมเด็จพระปิ่นเกล้าค่ะ ทั้งนี้จัดขึ้นเฉพาะกิจนะคะ จากเหตุการณ์สู้รบชายแดน ทางโรงพยาบาลทหารเตรียมพร้อม เรื่องโลหิตในยามฉุกเฉินค่ะ ที่ศูนย์ Honda Winner Motor Lab ตรงข้ามหน้าปากซอยวัดวัดบางบอนน่ะ อนุโมทนา กับผู้ร่วมบริจาคโลหิตด้วยนะครับโอ้สาธุยินดีเลยคุณนะ ก็เชิญนะครับ วันที่สิบเก้ากันยาไม่ใช่วันนี้นะ สิบเก้ากันยานะครับนะ ก็ใช่ทหารมาลบกันบนชายแดนเนี่ยเจ็บป่วยก็ต้องรักษา ก็ต้องมีเลือดนะครับเอาไว้ตุนไว้ใน ในคลังครับในคลังของ ศูนย์บริการ โลหิตนะของกาชาดนะครับนะ ครับวันนี้ก็บอกกล่าวทุกท่านนะครับจะร่วมบุญร่วมกุศลกับผมแล้ว ก็ตอนนี้ผมยังไม่ค่อยอยากบอกงานที่เราทำอยู่นะฮะเพราะมันมีคลาด พูดไปมันก็ไร้ประโยชน์นะครับไม่ดีเดี๋ยวก็จะไปกลายเป็นว่าบวกเป็นลบลบลบก็เป็นลบนะครับนะ เอาละวันนี้ก็ขอ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการ โดยไม่ขาดสายพบกันใหม่ครับ วันจันทร์หน้านะครับสุขีสุขีครับ